สวัสดีค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วเราได้ทำข้อสอบนะคะ ว่า โดยส่วนใหญ่ข้อสอบ error จะเป็นพวก part of speech จะเป็นพวก subject verb agreement จะทดสอบเราเรื่อง tense passive voice หรือ participle นะคะ ที่จะออกบ่อยที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณครูก็เลยได้ทำ error ขึ้นมานะคะเอา error มาให้พี่ๆนะคะ ได้ทดลองเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องๆไปสอบสอวนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็ขอให้โชคดีในการสอบของทุกท่านนะคะ เอาละอันนี้เป็นตัวที่เราเฉลยไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูได้ให้อาทิตย์ที่แล้วคุณครูได้ให้ทำเป็นการบ้านมานะคะ จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเดี๋ยวนะคะ passive ก็ทำไปแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดครบแล้ว participle เรียบร้อย เอาละวันนี้เราจะ analyze กัน เราจะมาดูว่า เรื่องที่ถามเนี่ย เราจะมาดูให้เจาะลึกลงกว่าเดิม มันยังเป็นเรื่องของไวยากรณ์อยู่นะคะ อันนี้ยังเป็นเรื่องไวยากรณ์อยู่ เรามาดูว่า ฮัลโหลทันไหมคะ ได้ยินเสียง teacher ไหม ฮัลโหล เมื่อกี้ทำไมตะกุกตะกักอ่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ อุ้ยทำไมต้องทำเสียงหล่ออ่ะ เป็นนักพากย์หรือเปล่าเนี่ย
เจ็บคอครับ
ได้ยินใช่ไหมคะ คุณครูไม่ได้พูดคนเดียว คือถ้าไม่ได้ยินหรือว่าเสียงไม่ชัดหรืออะไรยังไงให้แจ้งด้วยนะคะ ดีเลย์ไหม
ไม่ครับ ปกติครับ
ไม่ครับผมหนูจะอยู่ในโหมดเสียงหล่อนี่อีกนานไหมอ่ะ
เจ็บคอครับ
โอ้โห นี่ขนาดเจ็บคอนะเนี่ย นี่ทำให้เจ็บคอแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย เอานะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาเรามาดูอันแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งที่ว่า name for เนาะพี่ๆน้องๆได้ข้อสอบทุกคนแล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ดึง มีปากกาใช้ปากกาเป็นไหมคะพี่ๆน้องๆนะคะ ใครไม่ค่อยได้ใช้ Zoom นะคะ ใช้ไม่เป็นบอกนะคะ ถ้าเป็นมือถือมันจะอยู่ตรงหัวมุมนะคะ พี่ๆสามารถใช้ปากกาแล้วเขียนได้เลย ใครตอบสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ ในนี้ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ค่ะ นะคะ เรื่องนี้นะคะ นักเรียนว่าตรงไหนผิด 1 2 3 4 หรือ 5 ส่วนใหญ่มันจะวัดอยู่ 5 เรื่องอย่างที่ครูแอนบอก part of speech name for นะคะ name for มีคนตอบมาแล้ว จะมีใครตอบอีกไหมคะ Like เราต้องมาดูว่านี่ตัวนี้น่าจะเป็นประธานไหม ไม่ เป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวอะไรทำไมเรารู้ได้ว่าไม่ เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราเห็นผู้สงสัย teacher ต้องเปลี่ยนสีอ่ะเพราะเราเห็นอะไร คอมมาใช่ไหมคะ ตัวเบอเริ่มเลยคอมมาเมื่อเราเห็นคอมมาเรารู้ทันทีว่า มันเป็นตัวขยายไอ้ตัวนี้นะคะ ไม่มีใครตอบเพิ่มใช่ไหมอ่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวครูเฉลยเลยแล้วกันเนาะนะคะอ่ะโอเคname for นะคะ เพื่อมีพี่ตอบมาว่า name for นะคะ อันแรกนี้ตัวนี้เป็นทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งยวงคือขยายของอะไร ของตัวนี้นี่คือประธาน นี่คือภาคประธาน ตัวไหนคือภาคแสดง like เป็นคำกริยา และอันนี้เชื่อมด้วย and นะคะ ข้อนี้ตัวนี้เป็น are หมายถึงอะไร ก็หมายถึงประธานตัวนี้ไง cabbage หมายถึงตัวนี้นะคะ like cabbage and broccoli อ๋อ อันนี้ไม่ใช่กริยาขอโทษ teacher ขอโทษ teacher ขอโทษนะคะ teacher ขอโทษ ดูสายตา teacher สิ ตัวนี้คือกริยาแท้นะคะสองตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวเชื่อมนะคะ ให้ขยายให้รู้ว่า vegetable ตัวนี้มีอะไรบ้าง มี cabbage and broccoli โดยทั่วๆไปนะคะ ก็คือกะหล่ำกับ broccoli ใช่ไหมคะ are the perfect foods นะคะ perfect food food เติม s ผิดไหม ไม่ผิดค่ะ เพราะว่ามันมี เพราะอะไรคะ food ในที่นี้เขาหมายถึง food ทั่วๆไปทั้งหมดนะคะ for fighting cancer, comma heart disease and ตัวนี้เป็นตัวเชื่อม a lot more อันนี้เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ เป็นตัวขยาย อันนี้นามไม่เฉพาะเจาะจง ดังนั้นอันนี้เป็นนาม อันนี้เป็นนาม เชื่อมด้วย and ตัวนี้ก็เป็นนามที่ไม่เฉพาะเจาะจง เป็นเหมือนกัน แต่เราไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ดังนั้นถามว่าตัวนี้ถูกไหม ก็ถูกค่ะ ข้อ 4 food ก็ถูกค่ะ are หมายถึง 2 อันนี้ถูกไหมคะ มีของ 2 อย่าง ก็ถูก like ตัวนี้ไม่ได้เป็นคำกริยา เมื่อกี้ขอโทษด้วย teacher พูดผิดไปนะคะ like ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวเชื่อมนะคะ เป็นตัวขยายเฉยๆ เหมือน namely เหมือน อะไรอะ for instance นะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นตัวที่เอาวางไว้ฟรีๆอย่างนี้ได้นะคะ เหมือนคำส่วนใหญ่ถ้าเป็นพูดแบบนี้นะ ถ้าเป็นประโยคแบบนี้จะเป็นคำพูดนะคะ ดังนั้นเหลือตัวเดียวแล้ว คือคำว่า name for ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ teacher อยากถามว่าถ้า name for อ่ะ แสดงว่ามันเป็นการวัดเรื่องอะไรลูก Name for มันเป็นการวัดเรื่องอะไรรู้ไหมลูก ทราบไหมคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนดินสอแป๊บหนึ่งเอาสีอะไรดี เขียวแล้วกัน เป็นการสอบวัดเรื่องอะไรคะ ถ้า name for อ่ะ แล้วถ้าหนูว่าผิดมันควรจะแก้เป็นอะไรลูก เอาปากกาเขียนได้เลยค่ะ มันควรจะแก้เป็นอะไรลูก พอจะทราบไหมคะ เดามาก็ได้ลูก เขียนตรงไหนก็ได้นะคะ แต่อย่าเอาพื้นที่ใหญ่มาก หรือพิมพ์ถ้าไม่สะดวกพิมพ์ลงในแชทก็ได้ น่าจะเป็น modifier ไหม น่าจะเป็น modifier ไหม modify ไหมเหรอ เป็นประเภทคล้ายๆกัน เป็นประเภทคล้ายๆกันนะคะ เขาเรียกว่าจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะลูก ที่ teacher บอกมี1 ใน 5เรื่องก็คืออะไรคะ พาอะไรลูก participle ทำไมถึงว่าอย่างนั้นล่ะ ทำไมถึงว่า participle ล่ะ ก็ นักเรียนก็ดูสิคะ ว่าสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยคือฐานรองดอกใช่ไหมไอตัว petal อ่ะของดอกไม้ค่ะฐานรองใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ของอะไรวะ บรอกโคลีของอะไรอ่ะ ของกระหล่ำนะคะ ตัวที่มันเป็นใบก้านมันไอตัวที่ฐานรองมันนะคะตัวกลีบมันอะเออ ตัวหุ้มของมันนะคะ ตัวเนี้ย มันตั้งชื่อเองไม่ได้ เคยสอนแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วพูดแล้วนะคะว่า participle มันมีอยู่สองอย่าง มันมีอยู่สองอย่าง ถ้าประธานมันไม่กระทำเอง อันดับแรก ถ้าประธานไม่กระทำเอง กริยาจะต้องเติมอะไรลูก เติม e d แต่ถ้าอันที่สองกริยามันกระทำเองได้เติม i เอ้ยขอโทษค่ะ ประธานทำเองได้ เติม i n g นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ไอตัวเนี้ยเนี่ยของอันนี้เนี่ย ของผักตัวเนี้ย ผักตัวเนี้ย มันทำเองไม่ได้ ดังนั้นมันต้อง name เติม ed เป็น name for นะคะ เก่งมาก ดีหน่อยที่เขาไม่ได้ให้ไม่ได้ให้เราแก้นะคะ เป็น name for นะคะ โอเคนะคะ ข้อนี้เคลียร์นะคะ โอเคนะคะ ไปดูหน้าถัดไปค่ะ ข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่2น้อยทำไมไม่ขึ้นมา one เออ มาแล้ว Today the enemy is within a radicalism that, like Frankenstein's monster, have turned on its former patron. เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคุณครูจิรวัตรคุณครูรอดูตลอดเลยนะคะ ข้อนี้ใครอ้าวเดี๋ยวลองดูนะคะว่าข้อนี้หนูว่าข้อไหนผิดคะลูก Have turn นะคะ have turn ทำไมล่ะลูก มันจะต้องแก้เป็นอะไรล่ะลูก หนูว่า อ๋อ เป็น is โอ้ย the enemy เป็น is มันจะเป็น have turn ได้ยังไง ถูกไหม เก่งมากเลย ช่างสังเกตดีมากเลยนะคะ ข้อนี้แสดงว่าคนนี้จะต้องจับผิดแฟนเก่งมากแน่ๆเลยนะคะ ใครเป็นคบเป็นแฟนไม่ได้เลยนะ เธอพลาดนิดเดียวนะ ชีวิตเธอจบเห่เลย โสด <laughs> เปิดนะคะ อะไรนะ เปิดวาร์ปด้วยนะคะ ถ้างั้น <laughs> รับจีบได้นะคะ พี่มีทุกอย่างนะคะ พร้อมหนี้สินให้กับน้อง <laughs> นะคะ เอาละเรื่องนี้นะคะ เป็นการทดสอบเรื่อง subject verb agreement นะคะ Today อันนี้ขยายทั้งประโยคมีคอมมาขยายทั้งประโยคไม่ใช่ประธาน The enemy is within อันนี้เป็น preposition นะคะ within อะไรก็ไม่รู้ that like Frankenstein อันนี้ขยายจำไว้นะลูก เมื่อไรก็ตามที่หนูเห็นคอมมาแบบนี้ มีหัวมีท้ายแบบนี้ เราสามารถเอามือปิดมันได้นะ เราสามารถเอามือปิดมันได้นะนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นตัวขยายค่ะ มันขยายอะไร ขยายตัวข้างหน้าเนี่ยค่ะ แค่นั้นเอง เขาพยายามเฉพาะเจาะจงไปแค่นั้น The enemy have turned on its former patron งั้นต้องแก้เป็นอะไรคะ ต้องแก้เป็นอะไรคะ โอ้โห นี่ถ้าอยู่ใกล้บอกแล้ว มีหน้าล่ะครูแอนเตรียมของรางวัลให้อ่ะ เพื่อนบอกว่าเอาให้นางได้เลย ให้นางไปเลยค่ะ แล้วเพื่อนแบบว่าที่เตรียมกระเป๋าให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพื่อนบอกเออฉันไม่เอาแล้ว ให้นางหมดเลย เดี๋ยวเจอกันจะเอาไปให้นะคะ เดี๋ยวให้เลือก หรือเอาไปแจกเพื่อนก็ได้นี่อ่ะถูกต้องเลยข้อสอบนี้เป็นการเรื่อง subject verb agreement น้องๆ ถ้าไม่ทันนะคะ กลับไปทบทวนดูได้นะคะ subject verb agreement คืออะไร มันคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง ประธานกับกริยาเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ออกข้อสอบตลอดไม่ว่าจะเป็น GAT ไม่ว่าจะเป็น O-NET หรือ9วิชาสามัญออกหมดเลยค่ะ ไม่ว่าเรียนต่อที่ไหนก็ออก เพราะมันเป็นเรื่องที่บางคนส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามในมันจะอยู่ใน error เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องพื้นฐานมันมีอยู่ 4-5 เรื่องแค่นั้นแหละ วนอยู่นั่นแหละนะคะ ประธานกริยาtense ของประโยค passive voice ไหมกระทำถูกกระทำไหม หรือ participle ไหม เป็นตัวลดรูป เป็นตัวไอ้นี่ไหม จบแค่นั้นนะคะ แล้วตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น has เหมือนที่พี่ว่าเลย เป็น has turned เย้เก่งมากนะคะ เอาละมาดูข้อต่อมา ทันไหมลูก ถ้าไม่ทันบอกนะ teacher พูดเร็วก็บอกนะคะ ถ้าใครไม่ get ข้อนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะลูกไม่แปลกนะคะ เพราะว่าครูก็คิดว่าครูอาจจะพูดเร็วเกินไป <laughs> มาดูข้อที่3 UNICEF อันนี้พี่เขาเนื่องจากว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่เขาได้เรียนแล้วนะคะ เขาเลยมีได้ชีตเอาไปทำก่อนไปศึกษาล่วงหน้าก่อนทำเสร็จก็นะคะ UNICEF อันนี้นักเรียนรู้จักเนาะเป็นองค์กรนะคะ UNICEF องค์กรสหประชาชาตินะคะเอ้ยไม่ใช่ UN สิ UNICEF นะคะ reports that 28,000 weakened children die from disease and other circumstances that are easy preventable นะคะอันไหนเอ่ยหนูว่าอันไหนผิดอู้ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษขอโทษมือ teacher มืออุ้ยไม่มีใครได้ตอบเลยทีนี้ คนอื่นตอบได้นะคะ R เหรอหญิงมนว่า R เนาะหญิงมนขีดเส้นใต้ R R adverb อ๋อ R easy ต้องใช้ adverb อ๋อคุณครูเข้าใจละ verb to be นี้จะต้องตามด้วย adjective ซึ่ง easy เป็น adjective ก็จริงแต่มาดู อันนี้ถึงเป็น adjective ช่วยไหมลูก ใช่ไหม ซึ่งตัวที่จะขยาย adjective คือ adverb ตัวที่จะขยาย adjective ก็คือ adverb ก็คือตัวนี้ในตำแหน่งนี้นะคะ ซึ่ง easy จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นอะไรลูก หญิงมนเขียนซิต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูก Oh my god เป็น easily ถูกต้องค่ะ พี่ไก่โอกดีใจมากนะคะ อุ้ย เก่งมากค่ะ เอาละเดี๋ยวมาดูข้อต่อมานะคะ ต้องขออภัยด้วยที่นักเรียนจะต้องต่อไลฟ์เนาะ เดี๋ยวค่อยต่อ ข้อนี้นะคะก็เลยเป็นการวัดเรื่องของ part of speech นะคะ อันนี้ไม่ต้องไปจำนะลูก เป็นเรื่องของ part of speech นะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็แค่แก้เป็น adverb นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันมาดูนะคะ ข้อที่ 4 As the temperature which are dramatic rising melt the polar ice cap, five country race to map their claims to a new energy frontier นะคะ ตัวนี้อุณหภูมิมันเป็นยังไงคะ which are หมายถึงอุณหภูมิ ตัวนี้เป็นตัวขยาย are dramatic rising นะคะ นี่คือกริยา melt นะคะ temperature melt the polar ice cap, five country race to map their claim to a new energy frontier ตัวนี้นิดเดียวเหมือนกัน ยังอยู่ในห้าเรื่องอยู่เลย ไม่ไปไหน ตัวไหนผิด หญิงมนว่าข้อนี้ผิด มันต้องเป็น dramatically ทำไมถึงเป็น dramatically คะ หญิงมนคะ เพราะว่าอะไรคะ หลัง verb to be เป็นอะไรคะ นี่ verb แท้ เดี๋ยวนะคะ ing โอ้ยแวน <laughs> verb แท้เอานะคะ ตัวนี้เป็นกริยาแท้ ดังนั้นตัวที่จะมาขยายก็ต้องเป็น ตัวที่ขยายกริยาแท้ก็ต้องเป็น adverb ซึ่ง adverb dramatic มันเป็น adjective นะคะ ดังนั้นวิธีการแก้ มันต้องเป็นลี่ลี่ถูกไหมลูก มันต้องเป็นลี่ลี่นะคะ เรื่องนี้ก็ยังเป็น part of speech อยู่เหมือนเดิม เห็นไหมคะ POS part of speech นะคะ ก็ต้องแก้เป็น dramatically นะคะ เก่งมากค่ะ แสดงว่าข้อต่อไปนี่หญิงมนเฉลยได้เลยนะเนี่ย ใช่ไหมทำไมอ่ะ ข้อที่ 5 Hardline tactics pursuing by the military in its bid to pacify the restless legion are having precisely the opposite effect นะคะ <sighs> ต้อง having เป็น pursuing ต้องแก้เป็นอะไร Hardline tactic by the military เติม ed เพราะเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากอะไรคะ ทำไม เพราะว่าอะไร by มันโดยใคร คนนี้เป็นผู้กระทำมันถูก ตัวเนี้ยมันเป็น คือที่มันเป็นเติม ed เนื่องจากว่ามันเป็นรูปย่อนะคะ มันเป็นรูปย่อ เพราะว่า hardline tactic เนี้ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แสดงว่ามัน pursue เองได้ไหม มัน pursue เองได้ไหม ไม่ได้ เวลาลดรูปนะคะ มันลดรูปมาจาก R เดี๋ยวนะ โอ้ย pursue ใช่ไหมคะ pursue นะคะ U R S U E D เฮ้ย U ฉันหายอะเธอ แอป pursue it นะคะ เดี๋ยวมาเขียนใหม่ก็ได้ นะคะ มันต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ แล้วต่อลดรูปโดยการตัด verb to be ออกนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ โดยใคร โดย the military in its spy นะคะ bit its bit นะคะ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของอะไรคะ participle เนาะ เพราะเมื่อกี้แควนบอกแล้วว่าอะไรคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะลดรูปนะคะ ทำหน้าที่เป็นเหมือน adjective เนาะทำเป็นหน้าที่เหมือน adjective เราสามารถทำคำกริยาให้เป็น ช่อง 3 หรือให้เติม ing ได้เหมือนอย่างเงี้ย pursuing นะคะ โอเค เอาละหมดเวลาเล่นของเราแล้ว เราจะทำจริงๆแล้วนะ เราจะเอาจริงแล้วนะ นักเรียนบอกว่ายังไม่เอาจริงอีกเหรอ อุ้ย ครูต้องแก้ใช่ไหมลูก ครูต้องลบออกก่อน ข้อที่ 1 พี่น่าจะทำมาแล้วเนาะ พี่ๆคะ พี่ๆตอบได้นะคะ HIV หรือ AIDS นะคะ is a devastating disease since it was first discovered in the early 1980s นะคะ ถูกค้นพบเมื่อตอนปี 1980 นะคะ ช่วงต้นปีนะคะ keyword ของมันอยู่ไหน keyword ของมันอยู่ไหน through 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 ข้อนี้ ข้อไหนคะ is เหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็น is ล่ะ Was อ๋อ อันนี้เล่าถึงอดีตไม่เป็นไรค่ะ หลัง since since ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมนะคะ เป็นประโยคหมายความว่าประโยคสิ่งนี้จะต้องเกิดก่อนนะคะ ประโยคนี้จะต้องเกิดก่อน since ตั้งแต่ it was อันนี้ในรูปอดีต หนูตอบหรือหนูหมายความว่าไง หนูถาม หนูหมายถึงอะไรคะลูก หนูตอบหรือหนูถาม teacher หลัง since จะต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อน teacher พูดสลับกันไหมเนี่ย เดี๋ยวฉัน อย่างเช่น ฉันคบกับเขาตั้งแต่ฉัน7 ขวบนะคะ เป็นระยะเวลา3 ปี อาจจะเป็น7ฉันเป็นเพื่อนกับเขา หลังจากนั้นฉันย้ายบ้าน ฉันก็เลยไม่ได้เจอเขาอีกเลยอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะคะ It was first discovered in the early 19 ให้นักเรียนนะคะ keyword มันอยู่ตรงนี้ลูกคำว่า since นะคะคำว่า since ทำไม teacher ถึงว่าอย่างนั้น since จะเกิดในที่ไหนคะ ในอะไรลูก per อะไรลูก since จะเกิดใน perfect ได้ไหมคะ already just yet since for จำได้ไหมคะ already just yet แล้วก็ since กับ for สองตัวนี้ทำไมแยกออกมาจากเพื่อน since เป็นตัวพิเศษนะคะ อยู่ใน perfect since เป็นตัวพิเศษ หลัง since จะต้องตามด้วยจุดเริ่มต้นของเวลานะคะ ปีคศจุดเริ่มต้นของเวลา หรือหากเป็นประโยคนะคะ จะต้องตามด้วย past simple tense นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดก่อนแล้วก็จบไปแล้วนะคะหลัง for จะต้องตามด้วยระยะเวลานะคะ จะต้องตามด้วยระยะเวลา เมื่อเรารู้ว่าเป็น perfect ซึ่ง perfect จะต้องอะไรคะ verb to have ตามด้วยกริยาช่องที่ขอโทษค่ะ กริยาช่องที่ 3 นะคะ ดังนั้นตัว is ตัวนี้ผิดไหมคะ จะต้องแก้เป็นอะไรคะ Has been ใช่ไหมคะ เราต้องเอาตัวนี้เปลี่ยนเป็นช่องที่ 3 นะคะ แล้วทำไมถึงใช้ has เพราะว่าเอดเป็นชื่อโรคในอะไรคะหนึ่งใน subject verb agreement ชื่อโรค ชื่อวิชา อะไรอีก magazine ชื่อหนังภาพยนตร์นะคะ นักเรียนคะ ถ้ามันตัดให้กรุณาล็อกอิน account เดิมนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ ลิงก์เดิมได้เลยค่ะ นะคะ มันก็เลยเป็น has been ไงคะ ช่อง 3 ของ is am are คือ is am are was were แล้วก็ been อันนี้เข้าใจใช่ไหม?